เธอเคยรู้สึกเหมือนชีวิตมันว่างเปล่าไหม เหมือนถูกโยนลงในมหาสมุทรที่ไร้ทิศทาง ฉันเคยเป็นนะ จนกระทั่งได้เจอกับหนังสือเล่มหนึ่ง Man's Search for Meaning ของ Viktor Frankl เขาว่ากันว่าในค่ายกักกันที่โหดร้ายที่สุด Frankl ค้นพบความจริงบางอย่าง ความจริงที่เปลี่ยนชีวิตเขาและอาจเปลี่ยนชีวิตเธอด้วย วันนี้ฉันจะสรุป ห้า ข้อคิดสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ให้เธอฟังนะ หนึ่ง ความหมายคือพลัง ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน เรายังมีอิสระที่จะเลือกทัศนคติของเรา เลือกที่จะหาความหมายจากมัน สอง ความรักคือเป้าหมาย รักใครสักคน รักสิ่งที่ทำ ความรักคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามความเจ็บปวด สาม ความทุกข์คือโอกาส ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่ความทุกข์สอนเราได้หลายอย่าง สอนให้เราเข้มแข็ง สอนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ สี่ ความรับผิดชอบคืออิสระ เราต้องรับผิดชอบต่อการเลือกของเรา รับผิดชอบต่อความสุขและความทุกข์ของตัวเอง ห้า ความหวังคือแสงสว่าง แม้ในความมืดมิดที่สุด จงมองหาแสงสว่างเล็กๆ ที่ปลายอุโมงค์ เพราะมันจะนำทางเธอไปสู่ทางออก บางทีความหมายของชีวิตอาจไม่ได้ยิ่งใหญ่หรือซับซ้อนอย่างที่คิด อาจเป็นแค่การลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ในวันที่เธอรู้สึกว่าไม่มีแรงเหลือแล้ว ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ฉันเชื่อว่าการเดินทางตามหาความหมายมันคุ้มค่าเสมอ ถ้าเรื่องนี้กระซิบถึงใจเธอ ฝากกดติดตามไว้ มาฟังเรื่องราวที่อาจเปลี่ยนชีวิตเธอกันต่อ และถ้าเธอเองก็กำลังค้นหาความหมาย คอมเมนต์บอกกันได้นะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว